Clap your hands with me. Somebody give me one more, cause I just ran out. I don't go to the clubs and I don't stand out. Balls to the wall in the basement partying. Doesn't matter what
วันนี้ก็จะรวมตัว อาจจะมี มาบ้างไม่มาบ้าง แต่ก็ผมจะเป็น คือเป็นแกนแกนนำ ทุกคนฝากกำลังใจมา ให้นักเตะของเราฮะน้องน้องอุดรหรือพี่อุดร ให้หายไวๆ
อุดรขอนแก่น
ไม่ใช่ครับ ให้หายไวๆนะฮะแล้วก็ มีของ
นี่อะไรพี่ แบรนด์
ของอ่าแบรนด์
เอ้ย สกอต
สกอตแบรนด์
อืมแล้วก็มีผลไม้ด้วยนะครับ
อ่ะหลายอย่างก็มาบำรุงแล้วก็องุ่น
อ๋อ องุ่นด้วย
เม็ดโตๆลูกโต
รู้ยังอยู่อยู่ห้องอะไรรู้ยังยัง
ๆยังครับลืม
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ครับไม่เป็นไร
อ่ะเข้าไปเลยเข้าไปเลยครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่รอรอใครอีกป่ะ
รอเหรอ ไม่รู้ว่ามีใครมาเปล่า
เดี๋ยว น้อง เค ซี ที วี ก็มา
รอก่อนเหรอ
อ่ารอรอแป๊บก็บอกรอรอแป๊บ
รอข้างในป่ะรอข้างในป่ะเรือข้างนี้
นั่งรออย่างเงี้ยสบายๆนะ
ได้ได้ได้
รีแลกซ์
ครับ
รูปเกมเมื่อวานนี้ เราก็รู้สึกว่านักเตะเราจะจะเริ่มเริ่มระเบิดฟอร์มตัวเองขึ้นมาแล้วได้ระดับหนึ่ง แต่อาจแมตช์หน้าอาจจะ เต็มเลยเต็มสูบน่าจะมากันเต็มสูบเพราะว่าทุกคนก็ก็กำลังจูนเข้าหากัน กำลังใช้ความสัมพันธ์ในทีมจูนเข้าหากันจะทำให้ น่าน่าจะแมตช์หน้าน่าจะคงจะไม่มีปัญหานะครับ
ดีหนึ่งนี่เห็นเห็นเลยป่ะพี่
ยังครับเรายังไม่มองข้ามช็อตครับ
แชมเปี้ยนลีกนี่ทีมราชลีก
หนทาง หนทางมันไกลยังอีกไกล
แชมป์ลูกแชมเปี้ยนลีกท่านประธานอยากเจอใครครับเจอใครก็ได้ไม่กลัว
จะไม่ลีกก่อถ้าถ้านักเตะเราทุกคนระเบิดฟอร์ม คือจูนกันติดแล้ว ไม่กลัวงั้นเลยครับขนาดชัยนาทพวกนี้ผมยังไม่กลัวเลยครับ
นี่
ดี วันนี้จะมีการอุ่นเครื่องฮะอุ่นเครื่องกับชัยนาทอ่าก็ฝากแฟนคลับ
ฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
นะฮะแล้วก็ แฟนคลับครอบครัวมังกรทองเทพแห่งสวรรค์ ฝากน้ำพล เอ็น เอส อาร์ ยู เอฟ ซี ทุกท่านนะครับถ้า
เบนเทนพี่
ใครว่างหรือมีเวลาพอจะมาได้ก็มาให้กำลังใจ กับนักเตะเรานะครับที่สนามซ้อมของเราที่บึงบรเพชร
สนามซ้อม สวยงามมาก
ครับหญ้าสวยสนามสวยมากแล้วก็เราจะ
สวย วิวดี
แล้วอุ่นเครื่องกับทีมไทยลีกคือชัยนาท เอฟ ซี นะฮะก็เราหายากครับ ไปช่วยให้กำลังใจกันนะฮะเพราะว่าทีมเราก็ได้คือจูนกันให้ติดพอติดแล้วจากนั้นก็ไม่มีใครมาหยุดเราได้ครับแม้แต่ถ้วยสองถ้วยอาจจะต้องชูสองมือเลยครับ
เออออกกำลังฝากบอกออกกำลังกายไปด้วยไว้ชิวถ้วยบอกกับบอกแฟนคลับด้วยนะครับ
เออตอนนี้ก็ผมผมเป็นประธานผมก็
เออดูกล้ามดูกล้ามดูกล้าม
เริ่มแน่นแล้วครับตอนนี้เริ่มแน่น
<laughs> นั่นอะไรพี่
ชูสองถ้วย
นั่นอะไรยกยกอลูมิเนียมเปล่าเออ
<laughs> ยกกองครับแน่นเลย
เออดู
ก็ฝากแฟนคลับมังกรทองนะครับก็ไปช่วยเชียร์ให้กำลังใจ วันพรุ่งนี้เวลา
แล้ว
สิบห้านาฬิกา
หก อ่าประมาณนั้นได้ได้
อ่าประมาณสิบห้านาฬิกาครับเป็นต้นไปที่สนามบึงบรเพชร
แล้วก็อุดรนี่คงไม่มีปัญหาอะไรนะพี่เนาะทดแทนกันได้แต่ฟอร์มกำลังดี
ก็ ฟอร์มฟอร์มกำลังกำลังขึ้นเลยครับน่าเสียดายน่าเสียดายคือน่าเสียดายแต่ก็คงจะไม่มีอะไรมากครับถ้า
น่าเสียดายน่าเสียดาย หายดีก็กลับไปเล่นดีหนึ่งสบาย
เต็มเต็มที่สามเดือนนี่ก็โอเคแล้วเราขึ้นขึ้นดีหนึ่งแล้ว
รอ รอกลับรอกลับไปเล่นดีหนึ่งแล้ว
อ่า ยุทธยาตกเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเชียร์ยุทธยาต่อไปนะให้
เออเจอกันเจอแน่ยุทธยาเจอแน่ของตายของตายยุทธยาเจอแน่ของตาย
เดี๋ยวจะไปเจอ หนีรอดนะหนีรอด
เออของตาย
เออเป็นกำลังใจมังกรทองแล้วก็มีสหายยุทธยาอยู่แล้ว
ครับ
ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ นักเตะยุทธยาก็มีเด็ก ของ นักเตะเราไปอยู่ด้วยก็ก็เชียร์เต็มที่ครับเชียร์เต็มที่
แชมเปี้ยนลีกนี่ไม่มีกว่า
อ่า อย่าอย่าหนีแล้วกันนะ
อืมรอบแชมรอบแชมเปี้ยนลีก
เอ่อถ้าถ้ามังกรมังกรทองขึ้นขึ้นดิวิชั่นหนึ่งแล้วอย่าหนีมาลงสองนะต้องเจอที่หนึ่งนะ
แต่ว่าแชมเปี้ยนลีกไม่มีกลัวใคร
อ่าไม่กลัวครับไม่กลัวครับรอบ
อืม
รอบแชมเปี้ยนลีกไม่กลัวแล้วแต่ขอให้เราจูนติดแค่นั้นเนี่ย
อืมเราไม่มองข้ามช็อตนี้ไปเรื่อยๆเนาะไม่ต้องมอง
ขอ ขอขอดูแมตช์หน้าอีกแมตช์หนึ่งว่าฟอร์มเป็นยังไงถ้าฟอร์มสุดยอดถ้าดึงฟอร์มกลับมาได้ก็
นะ
คงจะไม่มีปัญหาแล้วงั้น
ไม่ได้โม้
ทุกทีม นอกจากกลัวกลโกงของกรุงเทพอย่างเดียวครับเพราะว่ากรุงเทพนี่โหมีทุกรูปแบบครับ
อืม ไม่ได้โม้
มาไม่ได้โม้ครับผมไม่ใช่สมรัก ผมสุวินครับ
<laughs> โอเคแล้วรอเดี๋ยวเจอกันข้างในนะครับเจอข้างในเดี๋ยว
ครับครับเดี๋ยวเจอข้างใน
เดี๋ยวเจอพี่อุดรด้วย
เราเราจะไปเยี่ยมน้องน้องดอนที่แขนหักนะฮะเมื่อวานนี้นักเตะเรา
อ่า อ่าได้ได้
Red on the ones and twos, now I know just what to do. Start going buck wild, cutting up the rug in the middle of the music dealer's living room. It's like boom, how you like me now? Fans do the wave, so I surf the crowd. Speakers blown cause we get so loud. Never sell out, but our show sold out. Get 'em like, hey, getting torn up in the middle of the day. Radical something, you know what they say. Once you get a little taste, then you never be the same.
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อุดร อ่ะ โอเค
ครับผม
ถ่ายถ่ายภาพนิ่งกันบ้างดิ ถ่ายครั้งนี้นี่ถ่ายข้างนอนนี่ ถ่ายข้างนอน เอาข้างนอนกล้องเออ
ยัง
เออทั้ง เออทั้งถ่ายภาพนิ่งนี้นู่นนู่นนู่นถ่ายนี้ถ่ายพี่กีมอบ อ่ะอวยพรเลย
ก็ผม เป็นตัวแทนเป็นพี่ใหญ่เขาอ่าแฟนคลับ
ครับผม
มังกรทอง ทุกคนก็เป็นห่วง นะฮะ เพราะว่าตอนที่อยู่ในสนามเนี่ย แต่ผมว่าคงคิดว่าคงไม่เท่าไหร่ คงจะ อย่างนี้
ครับ
แต่กลับบ้านแล้วมาดูภาพ มันน่ากลัวมากน่ากลัวมากมันเป็นภาพที่น่ากลัว ก็ขอให้ น้องหายไวๆนะฮะครับ หายไวแล้วก็ คืนฟอร์มกลับมา
ตอนนี้ต่อไปดีหนึ่งรอบ
เตะดีหนึ่งเลย <laughs> แชมเปี้ยนลีกคงไม่ทันไหมทันไหม
ไม่ทันวะ
ไม่ทันเนาะอ่ะก็ขึ้นดีหนึ่ง
ครับผม
เราไปลุยกันดีหนึ่งกัน นะครับแล้วก็ ฝากมันหลายคนนะแฟนคลับเราอยู่กรุงเทพนะฮะสายกรุงเทพสายลำปาง
ครับผม
นี่ฮะน้องแก้มบุ๋มก็ฝากมา น้องตองฝากมา ก็หาพูดแล้วใจสั่นละเสียงผมเริ่มสั่น
ครับ
ก็ขอให้หายไวๆนะครับให้สุขภาพแข็งแรงหายไวๆแล้วก็ เราจะส่งกำลังใจให้ตลอดครับขอบคุณครับ
พี่ดอนฝากอะไรหน่อยเปล่า
แล้วก็
มีผลไม้เหรอ
แล้วอันนี้
เออ
ผลไม้นิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มใหม่เลยตั้งแต่แรกเลยเอาใหม่อันนี้เอาเชิญเชิญเชิญให้เสร็จก่อน
อ่า อ่า
จะขอสัมภาษณ์
ได้ได้พี่ดอนฝากถึงแฟนคลับหน่อยกัน
อ่ะครับ
ของแฟนคลับ
ตอนแรกครับผมก็ขอ ฝากขอบคุณแล้วก็ฝากจะฝากขอบใจแฟนคลับปากน้ำโพ เอ็น เอส อาร์ ยู เอฟ ซี ทุกคนครับที่ที่เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นห่วงแล้วก็ติดตามข่าวข่าวสารของผมมาตลอดครับ ตอนแรกก็เหมือนที่พี่เขาพูดแหละ คือจังหวะที่มันลงก็นึกว่าจะไม่เป็นไรมาก แต่พอกลับดูแขนตัวเองคือมันมันมันผิดทรงไปแล้วไงครับก็ เอาไว้เล่นดีหนึ่งเลยดีกว่าครับ <laughs> ขอรักษาตัว
<laughs> ชอบคำนี้พี่ชอบคำนี้เด็
ครับผม
รักษาตัว
เอาไว้รักษาตัวให้มันหายให้ดีที่สุดก่อนค่อยลงไปเล่น แล้วก็เต็มที่ครับผม
ครับ
ไงก็ฝากให้เพื่อนๆสตาฟโค้ชแล้วก็ทีมงานก็ทำงานให้ดีที่สุดครับ ก็วันไหนถ้า ถ้า ไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรก็
ไปนั่งดู
ก็เดี๋ยวไปนั่งดูเพื่อนที่ข้างสนามครับ
ไปนั่งดู
เดี๋ยวขอเวลาสักประมาณสักหนึ่งอาทิตย์
การพา
แผลการ
อ่า
การผ่าตัดอะไรเสร็จก็เดี๋ยวคงเจอที่สนามนะครับ เดี๋ยวคงไปนั่งดูเพื่อนๆพี่ๆซ้อมบอลทุกวันนะครับ ก็คงครับผม
ครับ ขอบคุณมากพี่ นี่ครับห้องอุดรพิมพ์ภาคนะครับนี่ครับกำลังใจดีๆครับกำลังใจดีสองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อย
ภาพตอนลง
ชื่อน้องอะไรครับ
เห็น
น้องอะไรครับ
วันนี้ออกข่าว แต่พรุ่งนี้จะเป็นข่าวที่
น้องอะไร <laughs> คุณแม่ครับคุณแม่
แยกประเด็น
เขินเขินเขิน
วันนี้ก็เป็นประเด็นสามศูนย์นี่แหละ
Clap your hands with me. Somebody give me one more, cause I just ran out. I don't go to the clubs and I don't stand out. Balls to the wall in the basement, partying. Doesn't matter what bar we in or what car we in. Big red on the ones and twos. Now I know just what to do. Start going buck wild, cutting up the rug in the middle of the music dealer's living room. It's like boom, how you like me now? Fans do the wave, so I surf the crowd. Speakers blown cause we get so loud. Never sell out, but our show sold out. Get 'em like, hey, getting torn up in the middle of the day. Radical something, you know what they say. Once you get a little taste, then you never be the same.
Right up, it's the last night. It's the last night. It's the last night in the city of light.